สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำน้ำเงี้ยวกันนะครับ เริ่มต้นจากการใส่พริกแกงลงไปก่อนนะครับ เราจะใส่เป็นจำนวนทั้งหมด2ซองนะครับ จากนั้นใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ผัดจนทุกอย่างเข้าที่นะครับ พอหมูสับสุกได้ที่แล้วเราก็จะทำการใส่กระดูกหมูลงไปอีกนะครับ จากนั้นจะผัดกระดูกหมูให้สุกจนได้ที่เหมือนกันนะครับ พอสุกได้ที่ปุ๊บเราก็จะเริ่มใส่น้ำลงไปเลยนะครับ ใส่จนท่วมตัวหมูไปเลยนะครับ จากนั้นใส่เกลือลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าคนโดยเด็ดขาดเลยนะครับ จากนั้นตามคนอซุปก้อนรสหมูลงไปอีก1ก้อนนะครับ แล้วทำการปิดฝาทิ้งไว้นะครับ จนน้ำมันเดือดขึ้นมาเองเลยนะครับ พอน้ำเดือดได้ที่เราจะเริ่มใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ผมจะใช้เป็นจำนวนทั้งหมดครึ่งกิโลกรัมนะครับ ใส่ลงไปเลย ต่อไปจะทำการใส่ตีนไก่ลงไปนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบผมเลยใส่ จากขั้นตอนนี้เราจะทำการปิดฝาไว้อีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อไปเราจะทำการใส่ดอกงิ้วลงไปเลยนะครับ ดอกงิ้วเราต้องไปแช่น้ำไว้ก่อนสักประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ดอกงิ้วนิ่ม ใส่ลงไปเลยนะครับ ต้มทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้อีกรอบหนึ่ง ต่อไปเราจะทำการใส่เลือดไก่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่เลือดไก่จนเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้อีกนะครับ จากนั้นก็ตุ๋นทิ้งไว้อีกสักประมาณ1ถึง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ ทุกอย่างจะเปื่อยได้ที่พอดีครับ เปิดฝาออกมารอบนี้ก็รับประทานได้เลยครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ